ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์รายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคู่มวยก็มีดังนี้ คู่ที่หนึ่งนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเก้าพยัคฆ์สเดชพันธ์จะพบกับเจ้าสองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียน คู่นี้จะชกกันในพิกัด สี่สิบห้ากิโลกรัม มวยคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วหนึ่งครั้งเป็นทางฝ่ายเจ้าเก้าพยัคฆ์สเดชพันธ์นี้เป็นฝ่ายชนะคะแนนมาได้เจอกันวันนี้ผมยังมองว่าเจ้าเก้าพยัคฆ์สเดชพันธ์นี้น่าจะใช้ลูก จังหวะฝีมือครบเครื่องลูกเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งลูกบูลูกสู้น่าจะเอาชนะเจ้าสองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดีอาวุธหลากหลายแต่ยังดูว่าความแข็งแรงแข็งแกร่งนี้ไม่เท่าไหร่จึงให้เจ้าเก้าพยัคฆ์สเดชพันธ์นี้น่าจะเอาชนะย้ำแค้นได้อีกครั้ง คู่ที่สองของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าวันวินลูกเจ้าพ่อลงต้ม หรือเจ้า วันมาวินพุ่มพันม่วงเดิมจะพบกับเจ้าลูกช้างเพชรสมนึกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ มวยคู่นี้ ผมยังดูว่าเจ้าลูกช้างเพชรสมนึกนี้ช่วงนี้ฟอร์มสดมาก น่าจะใช้ลูกบูลูกสู้ลูกเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งลูกบูลูกสู้น่าจะเดินบทเบียดเอาชนะเจ้าวันวินลูกเจ้าพ่อลงต้มที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดีอาวุธหลากหลายกระดูกมวยดีกว่าแต่ยังดูว่า เป็นมวยที่หยุดไปนานร่างกายนี้ยังไม่เข้าที่เข้าทางและช่วงหลังนี้ร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่จึงให้เจ้าลูกช้างเพชรสมนึกนี้น่าจะเอาชนะได้ คู่ที่สามรองคู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างเจ้ายอดสุริยาต่อโยธาจะพบกับเจ้าสันเพชรสอสารชีพคู่นี้จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์มวยคู่นี้ ผมยังดูว่าเจ้ายอดสุริยาต่อโยธานี้น่าจะใช้ ลูกจังหวะฝีมือลูกจังหวะเตะต่อย เข่าขวางหน้าดันหน้าดันแทงเสียบ ลูกหนักลูกแรงน่าจะชนะเจ้าสันเพชรสอสารชีพที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิง ดีแต่ยังดูว่า ความน่าเชื่อถือ เอาแน่เอานอนไม่ได้ ร่างกายนี้จะเป็นรองจึงให้เจ้ายอดสุริยาต่อโยธานี้น่าจะเอาชนะได้ มาถึงคู่ที่สี่คู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างเจ้าแรมโบ้เล็กต่อโยธาจะพบกับศิวกรเกียรติเจริญชัยคู่นี้จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์ มวยคู่นี้ ผมดูว่าเจ้าศิวกรเกียรติเจริญชัยนี้น่าจะใช้ลูกเหลี่ยมเชิงจังหวะฝีมือ คอยเก็บคอยกันคอยโต้มีจังหวะเตะต่อย เข่าขวางหน้า แต่เป็นมวยที่ชอบถอยไปหน่อยแต่ยังดูว่าเหลี่ยมเชิงนี้ น่าจะดีกว่าจึงให้ศิวกรเกียรติเจริญชัยนี้น่าจะเอาชนะเจ้าแรมโบ้ต่อโยธาได้ มวยชอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าลูกช้างเพชรสมนึกคู่ที่สองและมวยชอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้ายอดสุริยาโตโยธาคู่ที่สาม